ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ หลังจากนี้ผมก็จะมาทำการ อ่า อัปเดตอาการนะครับ พอดีว่าเกมแล้วครับผมก็ติดโควิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าอาการก่อนที่จะตรวจพบมีอาการยังไงกันบ้าง และก็หลังจากนั้นอาการเป็นยังไงกันบ้าง มีการดูแลตัวเองยังไงนะครับผม ก็ถามว่าเมื่อวานตอนเย็นผมก็ทำงานปกติอยู่นะครับผม แต่ว่ามันก็เริ่มมีอาการเหมือนกับว่ารู้สึก อ่า ร้อนๆหนาวๆตามร่างกาย แล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการพวกนี้ก็มีเป็นอยู่ประมาณ สองสาม วันแล้วแหละ แต่ว่าอาการอื่นๆอย่างเช่น อ่า เจ็บคอ มีน้ำมูกอะไรพวกนี้เมื่อวานตอนเย็นก็ยังไม่นะครับ แต่ว่าพอมาดึกๆก่อนนอน เริ่มมีอาการเจ็บคอ เจ็บคอแล้วก็แสบคอแบบ อยู่ๆก็มีอาการแบบ เอ่อกระทันหัน แล้วก็เริ่มมีน้ำมูกไหลนะครับผม เริ่มมีน้ำมูกไหล อ่า ก็รู้สึกว่าอากาศไม่ค่อยดีแล้ว พอยิ่งดึกเข้าไปก็ อ่า ตัวเองก็เริ่ม เริ่มแบบว่าปวด ปวดตามเนื้อตามตัวตามข้อเยอะขึ้น แล้วก็ มีอาการร้อนๆหนาวๆครับ เมื่อคืนก็ เอ่อ นอนถามว่านอนไม่ค่อย ไม่ค่อยเต็มที่นะครับผม <coughs> เนี่ยครับ ยังมี เริ่มมีอาการไอด้วย ก็พอตอนเช้าขึ้นมาผมก็ไปตรวจ เอ ที เค นะครับผม ปรากฏว่าติดเชื้ออย่างเป็นทางการนะครับ ก็ได้มา กักตัวที่บ้าน ถามว่าณตอนนี้ ตอนนี้ก็มีไปหา อ่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อ่า ของชุมชนนะครับ ก็ได้ยาแก้ไอมานะครับผม ณ ตอนนี้ถามว่าอาการที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ ตอนเย็นแล้ว ผมก็ทานยาแล้วก็ทานฟ้าทะลายโจรแล้วก็ยาแก้ไอนะครับ ก็เริ่มจะปวดเมื่อยครับ อาการคือปวดเมื่อยนี่เปวด อ่า ปวดเมื่อยจะเห็นได้ชัดมาก ก็เนี่ยครับ ตาม ตามขาตามตัว คือเมื่อยทั้งหมดเลย แล้วก็อาการอีกที่เห็นได้ชัดนะตอนนี้คือไอ ไอ แล้วก็น้ำมูกก็มีบ้างบาง บาง บางเวลานะครับผม ก็ ในส่วนของเสมหะก็มีไม่มาก ตอนนี้ก็อาศัยการทานยาและก็พักผ่อนนะครับผมตามอาการ อาการของผมที่ ที่เจอหนักๆนะครับ ก็ปวดเมื่อยที่สุดเลย ปวดเมื่อยแล้วก็ร้อนๆหนาวๆ ตอนนี้ก็อาศัยว่าอ่ะ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับผม ยังไงถ้ามีอาการอะไรคืบหน้าหรือมีข่าวสารอะไรผมก็จะอ่ามาอัปเดตให้ทุกท่านกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพอดีว่าแม่ ได้ในส่วนของชุด วัดออกซิเจนด้วย เดี๋ยวผมลองวัดออกซิเจนดูนะครับ ว่าตอนนี้ออกซิเจนของผมมีอยู่เท่าไหร่ นะฮะ เห็นไหม เก้าสิบแปด หัวใจก็ร้อย ร้อยสี่ ประมาณร้อยสี่ ปริมาณออกซิเจนก็โอเคนะครับ แต่รู้สึกว่าหัวใจจะเต้นแรงไปนิดนึง ครับผม เดี๋ยวลองวัดไข้ดูนะครับ ปริมาณออกซิเจนโอเคอยู่ ลองวัดไข้ดูนะ ว่ามีอาการไข้ไหม แต่ตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่า อ่า มัน ร้อน ร้อนๆหนาวๆอยู่ครับผม เดี๋ยวลองวัดไข้ดูนะ สามสิบเจ็ดจุดสอง ก็ไม่มีไข้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดสอง ถือว่าอาการไข้ไม่มี แต่ว่ามันก็มีอาการร้อนๆหนาวๆนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตอาการให้ทุกท่านกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอพักผ่อนก่อนครับ ครับผม เจอกันในวันที่สองนะครับ สำหรับการป่วยโควิดในครั้งนี้นะครับ เอ่อ วันนี้ผมติดเชื้อมาวันที่สองนะครับ ก็มาขอ อ่า แชร์ประสบการณ์นะครับ ว่ามีอาการอะไรกันบ้างนะครับ ประการแรกก็คืออาการปวดเมื่อยตามข้อ และก็ในกระดูกก็ยังมีอยู่นะครับผม ยังมีอาการอยู่ แล้วก็มีบางเวลาก็จะมีอาการแบบร้อนๆหนาวๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พอวัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ ลาอาการต่อไปก็เป็นอาการไอนะครับ ไอ มันก็เป็นช่วงเวลาเหมือนกันนะครับผม บางช่วงก็จะไอหนักมาก แต่บางช่วงก็ไม่มีเลย เอ่อ แล้วก็ น้ำมูกก็มีบางครั้งนะครับผม สำหรับอาการเจ็บคอตอนนี้ไม่มี ไม่มีอาการเจ็บนะครับ กลืนน้ำลายได้ปกติ นะครับผม ก็ถามว่าตอนนี้กินยาอะไรอยู่บ้าง ก็มีฟ้าทลายโจร ยาแก้ไอยาพารา สามอย่างนะครับผม หวังว่าพรุ่งนี้น่าจะอาการน่าคงคงจะดีขึ้น ก็ลองติดตามอาการกันดูต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ แล้วก็จะมาอัปเดตอาการให้ทราบอีกครั้งนึงครับ สวัสดีครับ ครับผมก็มาอัปเดตอาการป่วยในวันที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้จะสังเกตได้ชัดเลยครับว่าตอนนี้คือผมอ่ะมันเหมือนจะเอ่อมีอาการคัดจมูก นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าหายใจทางจมูกไม่สะดวก ก็คือต้องใช้การหายใจทางปากนะครับผม อัปเดตอาการวันนี้ก็คือตอนเช้านะครับ ตอนเช้าจะยังมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนตามตัวนะครับ แต่ก็ยังไม่ พอวัดไข้แล้วก็ยังไม่มี ไข้นะครับ แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเราหนาวหนาวร้อนร้อนๆตามตัว แล้วก็มีการปวดเมื่อยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนตอนเช้า แต่ตอน ตั้งแต่กลางวันตอนเที่ยงมาถึงปัจจุบันนี้ก็คืออาการปวดเมื่อยตามตัวของผม คือตอนนี้คือไม่มีแล้วนะครับผม อาการปวดเมื่อยตามตัวไม่มี นะครับ แต่จะมีอาการที่สำคัญสำคัญอยู่ก็คือหนึ่งก็คือไอ ไอนะครับ มีไอ แต่เจ็บคอก็ไม่มีแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วเจ็บคอ แล้วก็ จะมีความรู้สึกว่าเนี่ยครับคัดจมูก ก็คือว่าเวลาพูดหรือว่าตอน หายใจอะครับ คืออาศัยการหายใจด้วยทางปากมากกว่า เหมือนเหมือนกับว่าจมูกมัน มันคัดนะครับ มันไม่ มัน มัน มันตันไปหมดเลยครับผม ก็ตอนนี้ก็ ใช่ครับคัดจมูกมาก ก็อาการอื่นๆก็ไม่มีนะครับผม ก็อัปเดตเท่านี้นะครับ แล้วจะมาอัปเดตอาการ ให้ทุกท่านทราบในวันถัดไปนะครับ วันนี้วันที่สามก็ น่าจะมีอาการทรงๆอยู่เพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกัน วันต่อไปครับผม ครับผมเจอกันในวันที่สี่นะครับผมมาอัปเดตอาการป่วย กันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ อาการที่มีความรู้สึกว่าปวดเมื่อยตามลำตัวตามข้อจะไม่มีอาการปวดเลยครับผมวันนี้ แล้วก็อาการแบบร้อนร้อนหนาวหนาวก็ไม่มีครับผม แต่อาการที่ เจอได้ชัดอยู่นะตอนนี้นะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับ มันมันคัดจมูกนะครับ ตอนนี้คืออาการคัดจมูกจะเห็นได้ชัด และก็จะมีการไอ นะครับผมในบางครั้ง ก็คือถามว่าบ่อยไหมก็คือค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับณตอนนี้เองก็อัปเดตอาการวันที่สี่นะครับ มีเหลือเฉพาะอาการคัดจมูก ไอ และก็มีเสมหะบ้างเล็กน้อยครับสำหรับอาการอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับเราจะมาอัปเดตอาการวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ครับผมมาอัปเดตอาการป่วยในวันที่ห้ากันนะครับผมอาการวันนี้ก็มีอยู่แค่อาการอาการเดียวนะครับ ก็คือไอนะครับผมยังไอหนักอยู่ ก็ สำหรับอาการอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ หายแล้ว ก็ลองดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีอาการนี้อีกกี่วันนะครับ ครับผมวันนี้มาอัปเดตอาการป่วยในวันที่หกกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่แค่อาการเดียวนะครับ ก็คือ การไอนะครับ จะไอหนักมาก สำหรับอาการอื่นๆก็ไม่มีนะครับ มีไอกับนี่นะครับ บางทีก็มีคัดจมูกบ้างนะครับผม แล้วก็เวลาพูดเสียงมันก็ยังขึ้นจมูกอยู่ อาการอื่นไม่มีนะครับ การรักษาก็กินยาฟ้าทะลายโจรต่อไปนะครับผม ครับผมก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่เจ็ดเรามาอัปเดตอาการป่วยกันนะครับผม อาการที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้ก็มีอาการไอนะครับ ที่ว่าหนักอยู่อาการไอและก็เนี่ยครับจะมีเสียงขึ้นจมูกอยู่หรือว่าคัดจมูกบ้างนะครับผมสำหรับอาการอื่นๆก็ไม่มีนะครับผมผมได้ทำการวัดเชื้อแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีเชื้อแล้วนะครับผมก็ขึ้นขีดเดียว ก็ลองดูว่า สิบ วันผ่านไปอาการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้า สิบ วันผ่านไปปกติก็วันที่ สิบเอ็ด ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับผม
ครับผมมาอัปเดตอาการป่วยในวันที่แปดกันนะครับ วันนี้ก็ยังมีอาการ อยู่อาการเดียวนะครับ ก็คืออาการไอนะครับผมแล้วก็จะมีตัวเสมหะบ้างเล็กน้อยนะครับผม สำหรับอาการอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับการ ตรวจวัดเชื้อก็ ขึ้นขีดเดียวแล้วนะครับ คงไม่มีอาการอื่นๆอะไรตามมาแล้วครับ แต่ว่าอยากที่จะรู้ว่าอาการไอของผมจะหายภายในกี่วันนะครับ ก็ตอนนี้รักษากันไปตามอาการนะครับผมอาจจะใช้ตัวสมุนไพรเข้า ช่วยนะครับผม
ครับผมเจอกันในวันที่เก้าของการอัปเดตอาการป่วยโควิดนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอาการอะไรแล้วนะครับ อาจจะมีอาการคัดจมูกบ้างเล็กน้อยนะครับ อาการไอก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ อาการอื่นๆก็โอเคแฮปปี้แล้วนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ครับผมเจอกันในวันที่สิบนะครับผมวันนี้อาการทุกอย่างก็เป็นปกติแล้วนะครับผมก็ หลังจากนี้ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ สำหรับครั้งนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ